สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้อง Fongtip kengtung อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาในป่านะคะ จะพามาชมธรรมชาติในป่าแล้วก็พาว่าจะมาสำรวจดูในป่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ป่าตอนนี้มีของกินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะพาพี่ๆ FC เดินเที่ยวในป่านะคะ วันนี้เข้าไปในป่าลึกเลยนะคะ ไม่ได้ไปที่ป่าที่เริ่ม ที่มาทุกครั้งไม่ใช่นะคะ จะพาเข้าไปลึกกว่านั้นนะคะ เราจะเดินไปในป่าไป นี่ไปลุยว่าจะมีของกินอะไรบ้างนะคะ เราจะไปหาของกินนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง มาครับ
สวัสดีครับ ไปครับ จะมีหนออะไรไหม
จะมีหน่ออะไรไหมว่าจะได้ของกินอะไรกลับบ้านนะคะ คลิปนี้
มีเห็ดมีอะไรเปล่าไม่รู้นะตรงนี้
วันนี้ก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกป่าก็ชุ่มฉ่ำเนาะ แบบว่า เริ่มมีหน่อมีเห็ดอะไรมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็เดินเข้ามาในป่านะคะ มาทักทายพี่เพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านในป่านะคะ ก็จะมีของกินอะไรให้เราไปกินที่บ้านบ้างเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าก็จะพาไปถ่ายอะไรก็รอติดตามรอลุ้นกันนะคะ จะได้มี กำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้เราก็จะไป เที่ยวเดินดูรอบๆเนาะ เราจะเข้าไปลึกนะคะ วันนี้ เราจะไปหา ไปดูว่าจะมีอะไรบ้าง มีหน่อมีเห็ดออกหรือยังนะ จะได้ของกินอะไรกลับบ้านนะคะ
หน่อเริ่มออก แต่ยังไม่ใหญ่
ยังไม่ออกมั่ง จริงหน่อเริ่มออก หน่อซางนะคะ อ๋อ <laughs> กินได้ปะเนี่ย ยังไม่ใหญ่ ยังเล็กอยู่
กินได้หมดอะ
เอาไปจิ้มกับน้ำพริกโถลิสงนะคะ อร่อยอร่อย ตอนนี้เราก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ ได้หนึ่งอย่างแล้วนะคะ ของกิน ธรรมชาติจากในป่าไม่ได้ซื้อแลกเปลี่ยนอะไรนะคะ มาหาตามในป่าล้วนๆนะคะ ดูยังไม่มีมั้ง พามาเดินอ้อม กล่องมันก็ ขาดเสนา เดินมาเท่านี้ก็เหนื่อยเริ่มเหนื่อยมาละ ดู
หาหน่อไปกินที่บ้านดีกว่า
ช่วงนี้ผักอะไรก็ไม่ค่อยมีนะคะ เราก็จะมา ในป่าแล้วก็ มาขุดหน่อหาหน่อหรือว่า มีอะไรก็เราก็จะเก็บไปนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าพามาสำรวจป่าแล้วก็ มีอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะ มีรอยหมูป่ารอยฟานหรือเปล่านะ หรือมีตัวสัตว์ในป่าหรือเปล่า ไหนฟานลำหน้า นี่นะคะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าจะได้ดอกไปเยอะไหมนะคะน่าจะไม่ได้เยอะบ้าง ดูสถานการณ์มาแล้วเพราะว่าหน่อไม่ค่อยออกนะคะตอนนี้ เพราะอะไรก็ยังไม่ค่อยใหญ่เนาะเพราะฝนเพิ่งจะตกเองนะคะ
จะได้แค่หางเดียว
ใช่เพิ่งจะได้แค่หางเดียว ไม่รู้จะพอจิ้มกับน้ำพริกโถรีนไหมนะคะ รอลุ้นกันค่ะ แล้วก็จะได้ของอะไรกลับไปบ้านบ้างเนาะ
เห็ดอะไรก็ยังไม่ออก
นี่ก็คือน้ำห้อยนะคะ ห้อยริมทาน มีไหมที่นี่ไม่มี
ไม่เห็นสักหาง
เหนื่อย
เดินสองเดินมาหาเห็ดอีกเลย
ฮะ
ประมาณเดินสองเดินเพื่อมาหาเห็ดมา
เขามาหาเมื่อไหร่ เราก็มาหาเมื่อนั้นแหละ โอ้ เหนื่อย ถือ
หน่อก็ไม่มีเลย
มันจะออกมันยังไม่ออกตอนนี้
ออกอยู่แต่มันออกไม่เยอะ เดี๋ยวเราก็ไปหาผักดีกว่ามั้ง
กระรอกเหรอ
กระรอกกระรอก
จับกระรอก อุ้ยเห็นไหมคะ
เดินไงวะ
เดี๋ยวมาก กระรอกนะคะกระรอก
กระรอกกระรอก
กระรอก กระรอกกระรอก ไปทางไหนแล้ว
ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะ พาไปเอา พูดหน่อย
พาไปเอาอะไร
พาไปเอาผักกูดดีกว่า
เราจะ ไปตาม ไปดูน้ำห้วย ตามน้ำห้วยดึก ไปดูฝักกดว่าจะมีไหมถ้าไม่ได้อะไรก็ต้องไปฝักกดไปกินที่บ้านนั่นแหละ ว่าหน่ออะไร
หน่อก็ยังไม่ออกเห็ดก็ยังไม่ออก
เห็ด ถ้าหน่อไม่ออกเห็ดไม่ออกก็เราต้องไปหาตามกินน้ำห้วยแล้วนะ เอาไปที่น้ำห้วยเดียวแหละ อันนี้ก็จะเดิน ขึ้นดอย ไปดูเห็ดไปดูหน่อไม้นะคะ จะออกหรือยังนะคะ โอ้โห
จุดที่
นี่ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนป่าอีกรูปหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเดินไปไม่พบเห็ดหรือว่าไม่เจออะไรเนาะ <laughs> เราก็จะลงไปที่น้ำห้วยนะคะ แล้วก็จะตามไปด้วยหาผักกุดผักอะไร ผักน้ำนะคะ ตามน้ำห้วยลงไป ตอนนี้ก็จะเดินขึ้นไปในป่า เดินขึ้นไปจุดสูงสุด <laughs> ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีเห็ดไม่มีอะไรก็ เดี๋ยวเราจะได้ของกินกลับบ้านแน่นอนค่ะหนึ่งอย่าง ยังไงก็ได้กลับไปแน่นอนนะคะ หาผักน้ำไปกับน้ำพริก มะเขือเทศนะคะ มะเขือส้มดีกว่าค่ะ เพราะว่า ถ้ามีเห็ดเราก็จะเก็บเห็ดไปนะคะ ตอนนี้ ที่นี่น่าจะยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าฝนก็ยังไม่ตกเยอะเนาะ เพิ่งจะตกมา นิดๆหน่อยๆเองค่ะ
ช่วงเข้าพรรษานี่เห็ดเยอะ
ใช่ช่วงหน้าเข้า พรรษา แต่ตอนนี้ยังไม่มีเห็ด มีแต่ป่าดูค่ะ หน่อก็ยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้ผักก็หายากหน่อยนะคะ อยู่เชียงตุง
ในตลาดไม่หาง่ายใช่ไหม
ใช่ ถ้าไปตลาดนี่หาง่ายแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ได้ ที่บ้านนอกนี่หาผักยากหน่อย ก็เดี๋ยวรอตอนนี้มีแต่สวนแตงกวานะคะ สวนแตงกวา อะไรนะ
อากาศรอบๆ ฝนก็มา
ใช่ฝนก็จะมาฟ้าก็ร้องลมก็มา โอ้ค่ะ เที่ยวป่า พา FC ทุกท่านมาเที่ยวในป่านะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปหน้าจะพามาใหม่ ไม่ผิดพลาดแน่นอนนะคะ <laughs> คลิปหน้าจะ มาหาผักกุดตามน้ำห้วยแล้วก็หาปลา ตามน้ำห้วยนะคะ เราก็จะไปจับปลามาทำ หลามกินที่ ใต้แม่น้ำห้วยนะคะ
ปลาไม่มีก็ไม่มีหรอก
มีไม่มีไม่รู้แต่ก็หารู้ไง หารู้ก่อน ตอนนี้ฟ้ายัง ไม่เห็นมีอะไรนะคะ โอ้โหนี่เนาะ งามแต่ ปกติที่มาคัดตัดก็ไม่มีค่ะ
มาในชาตินี้
โอ้โห เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะถึงบ้านหรือว่าอะไร <laughs> วันนี้เรา ขี่มอเตอร์ไซค์มาไว้ที่นาห้วยนะคะ แต่เดินขึ้นมาในป่าลึก นกก็ไม่ได้สักโตเนาะ นกโตหนึ่งก็ไม่ได้ <laughs> ไหนฟัน
ในพานในพานไม่ใช่ในพานในท่าน
ไหนผ่านเหรอ พูด จะไม่พูดโอ้
ในพานไม่ได้เรื่อง
นี่ตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาทำห้างเฝ้าสัตว์นะคะ ห้างเฝ้าสัตว์ป่านั่นเองนะคะนี่ เห็นเขานอนกันยังไงนะคะเขาจะมานอนเฝ้าที่นี่นะคะบางคนก็จะมานอน เป็นคืนสองคืนสองสามคืนนะคะนี่ ปีนขึ้นต้นไม้ แล้วก็จะนอนแบบนี้นะคะ จะมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าหนึ่งวันมั้งคะ1 วันหนึ่ง1 วันหนึ่งคืน2 วันหนึ่งคืน ว้าว บินขึ้นไปสูง
ว้าว
โอ้โห
นอนตามสบายเลยนี่
ยอด เข้าแบบนี้เหรอ โอ้โห มันนอนสองคนไล่ไหมเนี่ย <laughs> ถ้านอนสองคนไล่นี่ บินขึ้นไป
ทำเฉพาะคนเดียว
ยอดเลยเนาะ
ยอด
สุดยอดเลยค่ะ
หมูป่าจะลงทางนั้น
ก็จะมานอนเฝ้าที่นี่นะคะบางคนก็ เข้าไปลึกกว่านี้อีกนะคะแล้วก็จะ เก็บเต็มของอะไรในป่าเพราะจะเต็มข้าวสารอะไรประมาณนี้ไป นอนหลายๆคืนเลยนะคะบางคนก็ไม่เอาอะไรไปเนาะแต่เอาแต่โตเปล่าไว้อย่างเดียวนะคะ นี่ บินขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะ เขาจะนอนที่น่าจะนอนที่นี่หนึ่งคืนมั้ง <laughs> เพราะอยากกินอะไรอะ
สบาย
สัตว์ป่า <laughs> นี่ให้พี่เขานอนที่นี่หนึ่งคืนดีไหมเนี่ย
ป่า
ได้ที่นอนละ <laughs> บินขึ้นไปนอนเหนือต้นไม้นะคะโอ้โห สุดยอดเพราะว่า ถ่ายรูปเก็บ
ลงไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งลงมาสิ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ตามไปดูนะคะ ว่าจะไปที่ไหนนี่ตอนนี้เราก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ที่เก็บมะม่วงนะคะ
ป่าใหญ่มากเลย
ที่นี่ก็จะเป็นป่าใหญ่มากเลยนะคะ ที่นี่จะเรียกว่าป่ามะม่วงจุมนะคะ จะเป็นต้นมะม่วงหมดเลยนะคะที่นี่จะเป็นป่าใหญ่มากๆนะคะ คือใหญ่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ พูดก็ไม่ค่อยชัดเนาะ พูดไม่ค่อยชัดแล้วก็ไม่ถูกอีกด้วยนะคะ ก็ขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ นี่ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ ปีนี้ก็ไม่มีมะม่วงนะคะ เห็นไหมคะพี่ FC ทุกท่าน ทุกปีนี้มะม่วงคำนี่จะเต็มไปหมดนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น บ่าวเป็นสาวหรือว่าทุกๆบ้านเลยนะคะเขาจะมาเก็บมะม่วงกันนะคะ ทำแคปมะม่วงอะไรแบบนี้นะคะ นี่ต้นมันใหญ่มาก เห็นไหมคะ โอ้โห ใหญ่แบบสุดยอด เข้าไปข้างในก็จะเป็นต้นมะม่วงอีกนะคะ ดูค่ะ ดู ว่าไงคะ
ไป ร้อน เอาผักดีกว่าไปเอาผักที่แม่น้ำดีกว่า
ป่าใหญ่ๆ ตอนนี้ก็จะพาไปที่แม่น้ำนะคะ เราจะไปหาผักกันนะคะ
ตามไปเลย
ตามไปที่แม่น้ำเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ
อีกแล้วไปขายที่แม่น้ำเมื่อไหร่
ไม่ว่าจะไปเอาผักที่แม่น้ำนะคะ ตอนนี้ก็ลมมาแรงมากนะคะ ดูสภาพอากาศฝนนะคะ เหมือนฝนจะตก ลมแรงมากนะคะ ตอนนี้ก็ จะขออนุญาตพี่ FC ทุกท่านนะคะ ว่าจะปิดคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องฟองด้วยนะคะ คลิปหน้าก็ยังมีคลิปต่อๆไปนะคะ นี่ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากๆนะคะ ที่นี่ก็คือ นาห้วยของน้องฟองเองนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาถ่ายเนาะพี่เขาไถยังไงนะคะ นาห้วยเขาทำยังไงกันนะคะ นาขั้นวันไรนะคะ ถ้าใครเห็นในคงชอบมากเลยนะคะ นี่ ลมแรงมากนะคะ ตอนนี้ก็ จะขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์ให้เยอะๆนะคะ <laughs> แล้วคลิปหน้าก็จะพามาใหม่นะคะ จะพามาเก็บผักกุดตามน้ำห้วยเนาะแล้วก็มาหาปลาอะไรหลามกินที่ตามแม่น้ำนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปหน้าก็กดไลค์กดแชร์มาเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากลาไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ